ผมพามาชมอัปเดตทุเรียน 2 ปีนะ นี่ก่อนผ่านก็จะเป็น มะเดื่อฝรั่งนะ ครับ ที่ผมปลูกไว้ในเข่งนะ เนี่ยเป็นเข่งอย่างเงี้ย นะครับ ผมกะว่าเดี๋ยวเอาไปเสียบกับอีลักกี้ตออีลักกี้ที่ เป็นต้นเป็นตอหลักเนาะเนี่ยครับเนี่ยแมลงมันกินจนใบกดเลย เนี่ยพอผมโรยปูนไม้ไว้ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็แตกใหม่เห็นป่ะเพื่อน เนี่ย กินก็กินไปแต่ผมเน้นอินทรีย์นะ ผมไม่เน้น เคมีเลย ไม่เคยโดนเคมีเลย นะครับยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับเนี่ย นี่ปูนเนี่ยปูนไดโนไมต์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ปูนไดโนไมต์พูดผิด โอ้ย อันเนี้ยเป็นแค่ไตรโคโดมาผมอะมัดแล้วมัดใส่ถุงไว้พอฝนมันตกอะ มันก็จะไหลเข้ามาถุงน้ำก็ไหลลงต้นเห็นปะไหลลงต้น มันก็ไม่เป็นไรไงไม่ตายไง นี่ทำเกษตรง่ายๆแต่มันดูไม่สวยแค่นั้นแหละมันโชว์ไม่ได้ไง นะครับเราไม่เน้นโชว์ไงฮะ แล้วแถมเนี่ย ผมเนี่ยนะ7 วัน 10 วันมาทีงั้นเนี่ย ดูดินางงามมากเลยนะ ทุเรียน2 ปีนะ เราปลูกแบบเนี้ยปลูกแบบ โง่ๆเซ่อๆอย่างเงี้ย เขาสะ4 ปี 5 ปีได้กินผลนะผม6 ปี 7 ปีก็ได้ผมก็ไม่ซีเรียสนะ ครับ ปลูกเอาไว้ก่อน นะครับ โอเค